สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับช่องเด็กอ้วนคนบ้านนอกนะครับ คลิปนี้เราจะมาทำแกงเผ็ดหมูสับกันนะครับ เราก็ไปชมขั้นตอนกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็ ใส่พริกแกงลงไปแล้วก็คนให้พริกแกงเหลืองนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยครับ เพื่อไม่ให้กระทะแห้ง หรือพริกแกงแห้งติดกระทะนะครับ พอพริกแกงเริ่มเหลืองเริ่มสุกแล้วก็ใส่หมูสับลงไปเลยครับ แล้วก็คนคลุกเคล้า พริกแกงกับหมูสับให้เข้ากันครับ อันนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ฟักทองลงไปเลยครับ แล้วก็คนๆให้เข้ากันครับ พอเข้ากันแล้วนี่เราก็รอให้หมูกับฟักทองสุกนะครับ มีฟักทองกับหมูก็สุกเรียบร้อยนะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นี่เราก็มาใส่เครื่องปรุงกันครับผม นี่ก็ปรุงรส ตามใจชอบครับว่าใครชอบรสชาติไหนนะครับ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเด็กอ้อนคนบ้านนอกด้วยนะครับขอบคุณ